ชมต่อนะคะ ช้างอยู่หน้าภูเหล็กไฟจ้า ช้างมะนาวนะคะ ตัวเมียค่ะ ตัวแม่ตัวแม่ โอ้โห อายุเท่าไหร่คะมะนาว สี่ ยี่สิบปีค่ะ ยังไม่มีลูกใช่ไหมคะ โอ้ยังไม่มีลูก โอ้โห นิกกี้
ช้างเล่นน้ำข้างหลังก็จะเป็นภูเหล็กไฟ
<laughs> นิกกี้ตกใจเลยค่ะ
ช้างก็จะเล่นน้ำตรงนี้อุ้ย
ควานช้างเขากำลัง
โอ้โหนิกกี้
ภาพสวยมากเลย
อาบน้ำให้ช้างนะครับ
ตกใจ
มามาตรงนี้ภาพสวยมากเลย เร็ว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 ช้างเล่นน้ำ
ช้างอาบน้ำค่ะ
โอ้ยภาพสวยสวยอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ร้อนนะครับ
เอาน้ำมาให้
น้ำช่วยลดความร้อนให้กับเขานะครับ
ช้างอาบน้ำอีกรอบนึงนะคะ กินหญ้าปะ
เข้าป่ากระดงแล้ว
โอ้สวยมากเลยนะคะ ภาพนี้ทั้งช้างทั้งภูเขานะคะ
นี่นะช้างเล่นน้ำเด้อพี่น้อง
เรามีบริการอาบน้ำให้ช้างนะคะที่นี่นะคะ
โอ้เป็นสิริมงคลแล้ว
ไม่เหมือนใครนะคะ
ไม่ใช่ car care ใช่ไหม
บริการล้างเท้า ช้าง
Elephant Care
อาบน้ำให้ช้างนะคะ
Elephant Care ไม่ใช่
บริการฟรีค่ะ
car care
สงสารช้างอ่ะมันร้อน
โอ้เตะดินเรียนแล้ว
ขุดดินขุดดินขุดดินเออ
รู้สึกคือสิคันคันตีนเนาะ
เออ
อันเตะเตะดินโอ้ยมันมันหามัน
เสียดายไม่มีอ่างให้ลงนะ
ใช่หรือเปล่ามันขุดหามัน
ขุดหาของกินนะ
โอ
นั่นไงมั้นเจอแล้วไงเจอมันแล้วน่ะ
อืม เจอหากไม้
มันหรือรากไม้น่ะ
รากไม้ค่ะ
รากไม้โอ้
โอ้สร้างบังภูเขาตัวนี้
แมน สร้างตัวใหญ่กว่าภูเขาเคยเห็นอยู่ป่ะพี่น้อง
<laughs> แล้วแต่มุมกล้องนะคะ
เราก็ไปถ่ายมุมต่ำมันก็ใหญ่กว่าอยู่แล้ว
จ้า
ดูดูดูมันขุดมันขุดหากินเนาะ
มันขุดมันดูดิเฮ้ยมันเจอแล้วมันเจอแล้วโอ้โอ้ยเสียบเสียบเสียบโอ้ยคักคักคัก โอ้เสียบโอ้ย หาอีกจังหน่อยกันนะ
พอแล้วเหรอคะ ปอต้อยปิดกล้องไอ้ปิด
ขอต้อยปีน้ำหน่อยครับ
ก๊อกให้หน่อยค่ะ
อาบให้ตัวเล็กไหมตัวเล็กก็ตัวเล็กยังไม่มา
ดูดูดูขุดหามันใหญ่เลย
อืม
ผมเลยกลัวมันมันจะพลาดไปเตะต่อไม้จังเลย
ยี่สิบปีแล้วนะคะ ช้างมะนาวค่ะ
มันหามันขุดหามันนะฮะ
ตัวใหญ่กว่าภูเหล็กไฟเลยนะคะ
โอ้มันก็เข้าใจหาเนาะมันก็รู้จักขุดหามันหาอะไรเนาะ
อืม
มันเอาตีนมันเตะเตะเตะแล้ว ดินมันก็จะกระเด็นออก
อืม
ต้องข้างหน้าหนูมีมีหัวน่ะ
หนูยังโสดนะคะ หนูยังโสดนิกกี้เป็นไงลูกนิกกี้เห็นช้างอ่ะ ครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่า
นิกกี้
นี่นิกกี้เจอช้างครั้งแรก
กี้ กี้ไม่กล้าเห่าครับ
นิกกี้อย่าไปหือนะลูก นิกกี้อย่าหือใส่นะ
โดนเตะ
<laughs> เขาตัวใหญ่กว่าหนูมากเลยนะนี่ นั่นนั่น
นั่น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 
นิกกี้เห็นช้าง
เนี่ย กี้โดนแกล้งแล้วกี้
ดูกันเลยเออนิกกี้นิกกี้นิกกี้สงสัย
กี้โดนช้างแกล้งแล้ว
ไปชวนพวกมาแล้วนิกกี้เร็วมาแล้วค่ะ มาอาบน้ำแล
อ่าตัวเล็กมาแล้้ว
ว
อ้าวอาบให้ตัวเล็ก
พังคูณ
อาบให้ตัวเล็กด้วย
สีดอพังคูณมาแล้วค่ะ มาอาบน้ำเร็ว เอ้า
อาบน้ำไหมคะ มังกรอาบน้ำฟรี
อาบ มาตัวนี้ยิ่งคุกฝุ่นใหญ่
ป่าต้อยเปิดก๊อกหน่อยค่ะ
ต่อยเปิดน้ำเลยครับ
รบกวน
อืม
เปิดน้ำเปิดน้ำอ่า
เปิดก๊อกให้หน่อย
อ้าว
ตัวเล็กมาแล้ว
มะนาวอยู่โน่นก่อนนะคะมะนาว
ตัวเล็กมาแล้ว
ตัวเล็กมาแล้ว
รอน้อง รอน้องพังคุณอาบน้ำก่อนนะคะ
ตัวใหญ่อาบเสร็จแล้วบ่
อาบเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อมาไม่ทันนะตัว
ต่อไป
ค่ะ
ใหญ่อาบเสร็จแล้วนะครับ
จะเป็นตัวเล็กอาบนะครับ
อาบน้ำฟรีนะคะอาบเลย
น้องสีดอพังคูณนะคะจะอาบน้ำ
ไม่ใช้เลยนะคะ
น้องทองคูณจะอาบน้ำมั่งนะครับ
อืม ค่ะอือหือ
น้ำอีกแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
อ๋ออากาศร้อนๆต้องอาบน้ำ
ช้างอาบน้ำนะคะ
ชื่นใจนะคะ
จะได้เย็นสบายใจ
อือหือ
น้องป้าช่องแอปพิลวัน Channel นะครับน้องรอมช่วย
อือหือ
ถอยมา
อืม ถอยมาว่าสั่นโอ้ย
กดติดตามให้ด้วย
ฟังภาษาลาวก็รู้เรื่องเนาะบัดนี้ โอ้สร้างถอยหลัง
แอปพิลวัน Channel เด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้สวัสดีครับพร้อมเด้อบาดนี้
สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับพร้อมเด้อบาดนี้เพิ่
เอา
อ้าว
นนาดาราเด้อโอ้
โอ้
โอ้สวัสดีครับอีกนะครับผม
ย
ขอบคุณคร
เนี่ยสวัสดีครับอีก
สวัสัดี
บ
โอ้
ครับอีกอ่ะ
อืม อือหือเอ้า
อืม คนต้องรอสวัสดีครับนะ
ยิบยิบ
ผม
หยิบหยิบ
เอาเอาหูจักฮอดยิบตะขอเจะคล้าของบัดนี้
โอ้ยหยิบก็หยิบอีกอ่ะ
นะครับสวัสดี
โอ้โห
โอ้โห
ยามค่ำครับ
นิกกี้งงเลยค่ะ
สุดยอดเลย
ให้แล้วจ้าครับผมสุดสิริ
นิกกี้ก็งงนะคะ
ไม่รู้เรื่องสักอย่างเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นวะทำไมตัวใหญ่กว่าฉันวะ
น้องช้างเดินทางผ่านทางนี้เหรอ
เห็นไหมเขาฟังรู้เรื่องเขา
หรือว่า
อืม
พูดรู้เรื่อง
ตั้งใจมาโดยตรงเดินผ่านนะ
นิกกี้เห็นไหม
หยิบเขาก็รู้
ครับผม
นิกกี้มองด้วยความงง
นะเนี่ยโอ้
นี่ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง
ทำไมเขารู้ภาษาคนน่ะเนาะ
กินแล้วเห่าเห่าแล้วกินอยู่เนี่ยแหละ
เขาพูดรู้เรื่องนะนิกกี้เห็นไหม
อืม
กี้บอกตัวอะไรหวะ
นิกกี้บอกโอ้ยกูอายเขาว่ะ
ตัวอะไรวะทำไมเก่งจังวะเมกกี้บอก
กี้บอกตัวอะไรหวะ
อันบอกให้ยิบเขาก็ยิบ
เก่งจังวะ
เก่งกว่าฉันเหรอ
เต็มที่
บอกให้หันหลังเขาก็หันหลังเด้
<laughs> นิกกี้งง
เออบอกให้เขาหวัดดีเขาก็หวัดดีกูอายกูไปก่อนเด้อกูอายเขากูไปแล้ว
ค่ะ น้องไอ อันซีดอพังคูนี่อายุเท่าไหร่คะ
กูอยู่ดอกกูอายเขา เขาเฮ็ดเป็นอยู่อย่างกูเฮ็ดยังบ่เป็นเป็นแต่กินแต่นอน
ควร คะ หกปีโอ้ยหก
แล้วก็
อายุหกหก
ปีเองนะคะโอ
เฮา
ปีนะครับผ้มทองทอง
น้องทองคูณหกปี
น้อง
คูณ
แล้ว
ซนนะคะเพิ่งจะหายซนเนาะก็ยังเด็กอยู่เนาะ
น้องน้องคูณหกปีแล้วนะครับผมพอแม่น้องนะ
อายเขากูอายจ้า
อืมรู้เรื่องหมดเลยค่ะ
น้องมะนาวนี่ยี่สิบปีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
ค่ะ รู้เรื่องหมดเลยนะคะ
โอ้ยมีการ
หมอบลงเอา
สอนได้ดีจัง
หมอบอีก
หมอบลงกับลูกบาดนี่โอ
เลย
หมอบมันก็
เอา
โอ้
รู้ตัวโอ
้ ทายครูกับผู้เหล็กไฟคืองามแต่เนาะนี่เนาะ
ก็มาหูจักความแท้
เอาขอบคุณครับเร็วๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อาบน้ำเสร็จแล้วขอบคุณ
อ
โอ้
ครับ
ย
ืม
อ้าว
มีไหว้สวยด้วย
ไปแล้วครับขอบคุณครับด้วยนะคะ
เอาปิดน้ำป่ะตาย
เอาแล้วนะครับผมพ่อน้องแล้ว
ปิดน้ำครับปิดน้ำอืม
ชาตรีสวัสดีค่ะแอมแมมนะครับ
อ๋อตรงนี้มีหญ้าอุดมสมบูรณ์นะครับมากินหญ้าต่อนะ
ไปต่อค่ะติดตามช้างค่ะ
ทีนี้เราไปขุดมันต่อ
ไม่กล้ารอดหรอกเอานะ
อือหือ ตามติดตาม
เสียวพ่อพี่น้องนะ
นิกกี้ก็ติดตามช้างเหมือนกันนะคะนิกกี้
เมื่อกี้ก็ยังงงอยู่ว่าตัว
แอดไม่เคยอ่านเลย
ยังงงอยู่นะคะ
อะไร
อ่านแล้วนะ
ไม่
ถ่ายภาพไว้นะเอา
<laughs>
ตัวใหญ่ทำไมฟังรู้เรื่อง
ไปลงเชื่อในแอปครับผมได้ครับผมนะฮะ
นิกกี้ตามติดช้างค่ะ
มีขาคือกันที่เป็น <laughs> ไม่เอาภาพลงเชื่อเลยสวยงามมากนะ
ค่ะ
ช้างชื่ออะไรคะช้างชื่อมะนาวกับอะไรนะ
ทองพูนครับ
กับพังคูณ
ทองพูน
คนน้องทองพูนนะครับ
ตัวใหญ่คือคือมะนาวนะ
มะนาว
มะนาว
ตัวใหญ่คือมะนาว ตัวเล็กคือทองพูนนะฮะ แหมชื่อตัวใหญ่มะนาว
นิกกี้งงค่ะ
หน้าหน้าหน้ายกเล่นเหลือเกินมะนาวนี่
ยังงงนะคะ นิกกี้ยังงงค่ะ
อาบน้ำเสร็จแล้วก็มากินหญ้านะ
เขาให้เท้า
กินหญ้าค่ะ
ทานหญ้าค่ะนะหญ้าจะสันทัด
น้ำเสร็จมากินหญ้า นิกกี้จะไปกินอะไรนิกกี้
เมื่อกี้คงสงสัยตัวไรวะวะ
โอ้ มาเป็นแก๊งเลย
ในไม่มีกล้วยให้ช้างกินเหรอ อ๋อมีครับ
นู่นไปสอตามหลัง
เขาให้ไปแล้วนะฮะ
กินไปเยอะแล้ว
นี่คือความน่ารักของช้างนะคะ นิกกี้งงช้างค่ะ ยังตามติดช้างอยู่นะคะ
และมีเรื่องอีกอย่างหนึ่งที่ผม
โอ้โห ต่อคลิปหน้านะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน นิกกี้ นิกกี้งง นิกกี้งงค่ะ คลิปนี้นิกกี้งง งงร่องรอยของช้างนะคะ